เล่นหมวดไฮเดอร์ เราเอามา อีกแล้ว เอาเริ่ม ลุกได้
Like a butterfly!
ลุกได้เว้ย เอา เจอนี่เป็นไง นี่ โอ้ย ชนะแล้วเว้ย ชนะ อ้ว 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 เอาไม้กระดาน เอาไม้กระดาน เฮ้ย เอา ลุกขึ้น แล้วเอาไปสู้ บายบาย เฮ้ย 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 ยังวะ มาสู้กัน มาสู้กัน เอา มา เอา มา เอา ต่อ มาบรรทัด ไม้แทงฟัน เอา จิ้ม อุ้ย เสียนตำ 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 เดี๋ยวค่อยเสียน คิดว่าจะชนะแล้ว
Well then, put 'em up!
เดี๋ยวค่อย โอ้โห เหมือนตรงไหน เยี่ยมยอดเจอรี่ ไปสู้กันแล้ว ยังวะ เอา หนีออกแล้ว อู้ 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 ว้าว สุดยอดเลย ขอบใจหลายๆ เจอรี่ มีคน อู้ หอไอเฟล นางเงือกใช่ไหม ไหนดูดู รางวัลที่ 1 ใช่ไหม เอาไป โอ้ย ติดหน้าข่อย เอา เอาไป ยังวะ แปะนะ มันเจอแผ่นเหล็กซ้ายใช่ไหม เอายังอีก หวาน โอ้ย โมโหแล้วเด้อ นี่ สวย อุ้ย แมวนั่น ลงน้ำมาจ้ะ อุ้ย โอ้ย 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 ยังวะ เอ้า มันอยู่กับสาว เป็นไงครับ ดีไหม เอานี่ครับ กินบ่ ดีคักแท้ว่า